ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระแรม8 ค่ำเดือนหนึ่ง เราก็มาทำหน้าที่ ของเรา ตามปกติ เช่นเคยที่เรา ได้ประกอบการทำมา ไหว้พระ รับศีล ถวายทาน นี่คือหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน หน้าที่ของชาวพุทธ ที่เราได้ประกอบการทำมา ตั้งแต่โบราณอาจารย์ มาถึงเราก็ คือประพฤติปฏิบัติตามบรรพบุรุษตามของเราผู้แก่ ได้ประกอบการทำมาเราก็ ทำมา เพื่อ ให้เกิด ความรู้ให้เกิด สติปัญญา ให้เกิด ความอิ่มใจความสุขใจความปลื้มใจ ร่างกาย ของเรา ร้อนหนาว เราก็บรรเทาไปหิวกระหายเราก็ดื่มก็กินเข้าไป ก็บรรเทาเจ็บป่วยเราก็หาหยุดยาไปหาหมอเพื่อ บรรเทา ไปตามอาการนั้นๆแต่สุดท้าย มันก็แก่ เจ็บและสุดท้ายคือตาย เป็นของธรรมดาอันนั้นคือรูปร่างกาย แต่มีอีกสิ่งหนึ่งก็คือจิตใจของเราที่อยู่ข้างใน ความรู้สึกนึกคิด ที่อยู่ข้างในของเราต้องอาศัย ทานศีลภาวนาที่เราได้ประกอบกระทำ คืออาศัยธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปหล่อเลี้ยงจิตใจ เป็นอาหารของจิตใจของเรา ถ้าทำกระทำไม่ดี ทำบาปทำอกุศล มันก็เผาลนจิตใจของเรา นอนก็ไม่สุขอยู่ก็ไม่เป็นสุขแต่ถ้าเราได้ ประกอบทำคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ทำหน้าที่ ของเรา ตามอัตภาพ ของเราหน้าที่ของพ่อของแม่หน้าที่ของลูกของหลาน หน้าที่ ก็คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่เมื่อเราประกอบการทำอย่างนี้เราก็ อยู่สบายไม่ต้องเดือดร้อนใจ อยู่ตามอัตภาพของเราที่ เป็นไปใน ปัจจุบันที่เกิดขึ้นนั้นๆนี่คือความสุขที่เราจะแสวงหาประกอบการทำได้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้แสวงหาประโยชน์ภายภาคหน้าและประโยชน์ อย่างยิ่งภายภาคหน้าก็คือให้มีศรัทธาที่เรามาวัดมาวามาถวายภัตตาหารมาถวายทานรักษาศีลเจริญสมาธิก็มาจากศรัทธาเป็นตัวตั้ง และมีศีลคือ สำรวมกายวาจาของเราให้เป็นปกติไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุรา ไม่อะไรอันนี้คือปกติของร่าง ของ กายและวาจา และสุดท้ายคือการเจริญสมาธิ ภาวนาคือจาคะ บริจาควัตถุข้าวของภายนอกและ บริจาค สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในจิตใจของเราความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ในจิตในใจของเราและสุดท้ายคือปัญญา ตามความรู้ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ รู้ ปัญญาภายนอกก็ เราต้องอาศัยปัญญาเพื่อประกอบสัมมาอาชีพเพื่อได้เงินได้ทองแม้แต่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนปลูกผักปลูกอะไรก็ต้องมีปัญญานะต้องรดน้ำดูแลต้องอาศัยสติปัญญาแม้แต่การ ค้าขายหรือทำกิจการอะไรก็ต้องอาศัยสติปัญญานะ วัตถุเข้าของสิ่งนี้เขาชอบใจเราก็เอามาขายอย่างนี้เป็นต้นหรือ เขาเป็นที่นิยมอย่างนี้เป็นต้นแม้แต่ การทำไร่ทำนาทำสวนถ้าไม่สังเกตไม่มีสติปัญญานะ วัตถุเข้าของหรือพืชพันธุ์ธัญญาหารนั้นก็ฉิบหายแล้วก็ นะไม่ได้ออกดอกออกผลตามที่เราต้องการคือ มี ผลผลิตน้อยนั่นเองนี่คือต้องอาศัยสติปัญญานี้ปัญญาภายนอก แล้วปัญญาภายใน ที่เกิดจาก การฟัง การ คิดฟังแล้วนำไปคิดไปพิจารณาและเกิดจาก การ กล่าวคำบอกแก่คนอื่นและสุดท้ายคือการประพฤติปฏิบัติคือ ศีลสมาธิ ทำให้เกิดสมาธิและทำให้เกิดปัญญารอบรู้ตามความเป็นจริงที่เรารู้ว่า รูปร่างกายที่เราได้มานี้เป็นเพียง ธาตุดินน้ำลมไฟมาประชุมกันเข้าเป็น รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาถือของอันนี้มาประชุมรวมกันเข้า เรามีปฏิสนธิวิญญาณคือความรู้อยู่ข้างในมา ถือของว่าเป็นตัวเราของเราเป็นตัวกูของกูความรู้สึกนึกคิดข้างในตัวนั้นแหละ คือเป็นตัวเราของเราเป็นตัวกูของกูเกิดขึ้น นะคือ เรามาถือรูปร่างกายนี้ให้รู้ตามความเป็นจริงว่าที่เราได้มาเรายืมเขามาใช้ สุดท้ายเราก็ต้อง คืนเขาไปเหมือนเรา ยืมวัตถุเขาของเขามาใช้สุดท้ายเราเจ้าของเขาก็เอากลับไปคืนเช่นเดียวกันรูปร่างกายที่เราได้มาเรามา ใช้ได้ชั่วคราวแค่นั้นไม่เกิน100 ปีเขาก็เอากลับคืนไปแล้วหรือบางคนเกิดมาตายในท้อง10 ปี 20 ปี 30 ปีก็ตายนี่คือการที่เขาเอากลับไปคืนนั่นคือเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราทำให้อายุยืนก็คือการไม่ฆ่าสัตว์การไม่เบียดเบียนสัตว์นั่นเองนี่อย่างนี้เป็นต้นคือปัญญารู้ตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นแม้แต่ ศาลาหรือวัตถุข้าวของที่ไม่มีเจ้าของสุดท้ายมันก็ต้องผุพังแตกสลายเป็นธรรมดานี้คือสัจธรรม ความจริงที่มันเกิดขึ้นคือปัญญาภายในเราจะได้ ทำคุณงามความดีจะได้มีสติมีปัญญาเกิดขึ้นจะได้ละท้อปล่อยวางเมื่อสิ่งเหล่านี้มันไม่จีรังยั่งยืนเราจะได้ละท้อปล่อยวางจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเราเป็นตัวกูของกูแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ซึ่งเป็น ของใช้ บนโลกนี้แค่นั้นเป็นของประดับโลกเราใช้ ในโลกนี้เท่านั้นเมื่อเราละจากไปเราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ยกเว้นคุณงามความดีทานศีลภาวนาที่เราได้ประกอบได้กระทำนั่นแหละจะติดตามตัวเราไป โดยเฉพาะปัญญาที่เกิดขึ้น ให้เห็นตามความเป็นจริงเราจะได้ละถอนปล่อยวางรูปร่างกายสังขารนี้แม้แต่ เราไปยึดสามีภรรยาลูกหลานมาเป็นของเราสุดท้ายต้องอำลาพาจาก ในที่สุดนะไม่สามารถที่จะพ้นไปได้จะเป็นพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีเป็นยาจกนะไม่พ้นจากมรณะภัยอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจงมั่นใจที่เราได้ประกอบกระทำ ในทำทุกวันพระ ให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเราจะสั่งสมไปเรื่อยๆเจ็บเล็กผสมน้อยเมื่อเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะมากขึ้นทวีคูณขึ้น จะเต็มได้สักวันหนึ่งคือ รู้ตามความเป็นจริงคือตรัสรู้ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือดำเนินไปตามมรรคที่พระองค์ ได้ แสดงคำสั่งสอนของเราอริยสงฆ์สาวก ท่านก็ดำเนินไปตามเราก็ดำเนินไปตามในจุดมุ่งหมายปลายทางก็คือมรรคผลนิพพานจะถึง เป็นวันไหนปีไหนชาติไหนอยู่ที่เราได้ประกอบได้กระทำเป็น ที่เราประกอบกระทำเป็นการสั่งสม เป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยเป็นบารมี และเป็นพูดง่ายๆพูดยาวๆก็คือเป็นสันดาน ของเรานั่นเองคือมันจะบันทึกจารึกไว้ในจิตใจของเราไปทุกภพทุกชาติที่เราเกิดมาบนโลกนี้และเป็นเสบียงในภพต่อๆไปนั่นเองทานศีลภาวนาที่เราได้ประกอบมันจะติดตามตัวเราไปเป็นเสบียงบุญ ในภพในชาติต่อๆไปนั่นเองเหมือนเรา จะไปไหนสักแห่งก็ต้องมี เงินมีทองเติมน้ำมันแบบนี้นะ เติมน้ำมันรถนั้นก็อาหารนั้นก็ ดำเนินไปตามหนทางถึงจุดหมายปลายทางเช่นเดียวกันบุญกุศลที่เราได้ประกอบมันจะเป็นเสบียงในภพและชาติต่อๆไปนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จงมั่นใจในคุณงามความดีที่เราได้ประกอบว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปย่อมมีผลจริงบุญในชาติปัจจุบันเรานึกเราคิดขึ้นมามันก็อิ่มใจสุขใจปลื้มใจมีกำลังใจสามารถทำให้จิตสงบเป็นสมาธิได้เช่นเดียวกัน เริ่มต้นที่ความอิ่มใจและมีความสุขใจและ เป็นความสงบและเป็นสมาธิได้เช่นเดียวกันถ้าเรานึกถึงทานศีลภาวนาที่เราได้ประกอบได้กระทำจะทำให้มีความอิ่มใจสุขใจปลื้มใจและจิตใจสงบเป็นสมาธิได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจงมั่นใจในทานในศีลในภาวนาที่เราได้ประกอบได้กระทำ ทุกครั้งที่เราได้ประกอบมันก็มันจะลึกบันทึกไว้ในจิตใจของเราโจรขโมยไม่สามารถที่จะลักไปได้ก็เพราะว่าธรรมะ ในวันพระวันนี้ให้ไปใคร่ครวญพิจารณา เรียบรีบทำคุณงามความดีให้มันมากมันพอมันเต็มต่อไป ต่อไป ตั้งใจภาวนารับพร